สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องที่เคารพครับวันนี้พบกันนะครับในวัน อาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม วันนี้เป็นวันอาทิตย์สมโภชพระวรกายและพระโลหิตพระคริสตเจ้าหรือว่าเราฉลองศีลมหาสนิท เราก็จะมีพิธีแห่ศีลนะครับตามที่ทราบ ครับวันนี้นำเอาบทอ่านที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องศีลมหาสนิทมาเป็นบทอ่านจากข้อเขียนของนักบุญโทมัส อไควนัสนักปราชญ์พระศาสนจักรนะครับท่านเป็นพระสงฆ์ ในหัวข้อบอกงานเลี้ยงประเสริฐและน่าอัศจรรย์ท่านเขียนไว้โดยนี้บอกว่า โดยเหตุที่เป็นน้ำพระทัยของพระบุตรองค์เดียวของพระเป็นเจ้าที่จะให้มนุษย์มีส่วนในพระเทวภาพของพระองค์พระองค์ทรงรับเอาธรรมชาติของเราเพื่อว่าการเป็นมนุษย์ของพระองค์จะสามารถทำให้เรามนุษย์สูงส่งด้วยชีวิตพระยิ่งกว่านั้นเมื่อพระองค์ทรงรับเอาเนื้อหนังของเรา พระองค์ทรงอุทิศสภาพทั้งครบของพระองค์เพื่อความรอดของเรา พระองค์ทรงถวายพระกายของพระองค์แด่พระบิดาบนพระแท่นแห่งไม้กางเขน เพื่อเป็นเครื่องบูชาชดเชยบาปของเราพระองค์ทรงหลั่งพระโลหิตเพื่อไถ่เราให้พ้นจากพันธะอันน่าสมเพชและทรงชำระเราให้บริสุทธิ์จากบาป แต่เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักซึ่งพระองค์ทรงมีต่อเราตลอดกาลพระองค์ได้ประทานพระกายเป็นอาหารและพระโลหิตเป็นเครื่องดื่ม ในรูปแบบขนมปังและเหล้าองุ่นเพื่อผู้ที่มีความเชื่อจะได้บริโภค งานเลี้ยงประเสริฐและน่าอัศจรรย์ซึ่งนำความรอดมาสู่เราเปี่ยมด้วยความหวานชื่น จะมีอะไรที่มีค่ามากกว่าอีกหรือในพันธสัญญาเดิมชาวอิสราเอลถวายเนื้อลูกวัวและแพะเป็นเครื่องบูชาแต่ในที่นี้พระคริสต์เจ้าเองพระองค์ องค์พระเจ้าแท้ได้ถูกตั้งไว้ต่อหน้าเราเพื่อเป็นอาหารสำหรับเราจะมีสิ่งใดน่าพิศวงยิ่งไปกว่านี้อีก ไม่มีศีลศักดิ์สิทธิ์ ใดมีฤทธิ์บำบัดรักษายิ่งใหญ่เช่นนี้ โดยทางศีลนี้บาปถูกขจัดให้สูญสิ้น คุณธรรมทวีขึ้น และวิญญาณก็มั่งคั่งด้วยพระคุณฝ่ายจิตทุกประการในพระศาสนจักรมีการถวายบูชาอุทิศแด่ผู้มีชีวิตและผู้ล่วงลับ เพื่อสิ่งที่ทรงตั้งไว้เพื่อความรอดของทุกคน จะได้เป็นประโยชน์แก่ทุกคนถึงกระนั้นก็ดีไม่มีใครสามารถเผยความหวานชื่นของศีลนี้อย่างครบถ้วนได้ ในศีลนี้วิญญาณได้ดื่มด่ำและลิ้มรสจากแหล่งกำเนิดในศีลนี้เรารื้อฟื้นอนุสรณ์แห่งความรัก ซึ่งพระคริสต์เจ้าทรงเผยแสดงให้ในพระทรมานของพระองค์เพื่อประทับความรักอันหาขอบเขตมิได้นี้ในดวงใจของผู้ที่มีความเชื่อและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พระเยซูเจ้า จึงทรงตั้งศีลนี้ ในการเลี้ยงอาหารค่ำครั้งสุดท้าย หลังจากฉลองปัสกากับบรรดาศิษย์ของพระองค์ ขณะที่พระองค์กำลังจะละจากโลกนี้ไปหาพระบิดา ทรงมอบศีลนี้ไว้เป็นอนุสรณ์แห่งพระทรมานของพระองค์ เป็นการทำให้รูปแบบในโบราณกาลสำเร็จไป และเป็นอัศจรรย์ยิ่งใหญ่กว่าอัศจรรย์ทั้งหมด ที่พระองค์ทรงกระทำ ซึ่ง พระองค์ทรงมอบไว้ เป็นความบรรเทาสำหรับผู้ที่มีทุกข์เศร้าใน การจากไปของพระองค์ครับนักบุญโทมัส อไกวนัสก็ พูดอธิบายถึงศีลมหาสนิทความจริงก็พวกเราทุกคนที่เป็นคาทอลิกเราก็ทราบดีแล้วว่าศีลมหาสนิทคืออะไร แน่นอน บูชาขอบพระคุณนั้นก็คือเราไปตรงนั้นไปเพื่อบูชาขอบพระคุณพร้อมกับองค์พระเยซูเจ้า ในศีลมหาสนิทซึ่งรูปปรากฏก็เป็นแผ่นปังเป็น เหล้าองุ่นที่ ประธานหรือว่าพระสงฆ์ในพิธีทำเป็นประธานในพิธีนั้นก็เสก และแผ่นปังที่เราเห็นนั้นพระโลหิตที่เราเห็นนั้นก็เป็นพระกายและพระโลหิตแท้ๆของพระเยซูเจ้าดังนั้นเอง ศีลมหาสนิท ตอบตรงๆก็คือศีลมหาสนิทก็คือองค์พระเยซูเจ้าที่ ทรง รักมนุษย์และก็ทรงมอบพระองค์เองแก่มนุษย์ เพื่อมนุษย์นั้นจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ด้วยการรับศีลมหาสนิทนั่นเอง ศีลมหาสนิทจึงมีความสำคัญมีความยิ่งใหญ่ และก็มีความสูงส่งเพราะว่าเป็นองค์พระเยซูเจ้าเอง ในบรรดาศีลศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้น เราก็ให้ความหมายของศีลมหาสนิทเนี่ย เป็นศีลที่ ในนี้ก็บอกว่านักบุญโทมัสก็บอกสำคัญสำคัญ เป็นศีลที่สำคัญจะว่าที่สุดก็ได้นะแน่นอนศีลล้างบาปก็เป็นศีลที่จะทำให้เราเป็นลูกของพระสมบูรณ์แต่ว่าศีลมหาสนิทนั้น เป็นศีลสำคัญที่ พระเป็นเจ้าพระองค์จะประทับอยู่กับเรา และเราก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ดังนั้นพี่น้องทุกครั้งที่เราไปร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ เราก็คงไม่ใช่ไปแค่สวดภาวนาหรือว่าไปแค่ ตอบรับกับพระสงฆ์ร้องเพลงแล้วก็ ไปถึงเวลารับศีลก็เข้าไปรับศีลโดยความเคยชินก็คงไม่ใช่แต่ทุกครั้งเมื่อเราไปรับศีลมหาสนิทนั้นให้มีความสำนึกมีความชื่นชมยินดีว่าเราได้รับองค์พระเยซูเจ้าได้รับพระกายและพระโลหิตของพระองค์เข้ามาในชีวิตของเราวันนี้เราฉลองพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าคือฉลองศีลมหาสนิท ทุกวัด ก็จะมีแห่ศีลมีเฝ้าศีลมี การนมัสการศีลมหาสนิทในรูปแบบต่างๆแต่ว่าให้เราได้เข้าใจว่านี่คือความสำคัญของความเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยความรักของพระเยซูเจ้าของพระเป็นเจ้าที่มีต่อเราที่พระองค์ทรงมอบพระองค์เองให้เป็นหนึ่งเดียวกับเราด้วยการ มอบพระกายและพระโลหิตของพระองค์ในศีลมหาสนิทนั่นเองนะครับ วันนี้ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด